สวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดนำความเป็นสีมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อบรรณัตหรือ,รอกูโสพิษบุญญาธรเมตตาอธิษฐานจิตปลูกเสกให้พักใหญ่แ งดงามมากๆทองแดงเงาวับวับวับเลยนะครับนํามาฝากและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แค้วคาด ปลอดภัยมหานิยมมามากมายอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศท่านว่าไว้มีเคล็ดลับในการอธิษฐานให้ตั้งนโมสามจบและอธิษฐานนึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณปสังคุณคุณบิดามดากูบาจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับผูธผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสิ่งมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับ Big a d อนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟัง,นนงจจาววาาสรารรป้อเเเีบกจงะดวล นะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับพระเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับต้องบอกว่าศักดิญญ์สิทธิ์เกินคําบรรยายศักดิ์สิทธิ์มากมากผมเองก็ได้ฟังมาบ่อยๆนะครับฟังมาบ่อยๆครับว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆต้องเก็บเป็นสี่งมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับบิ๊กแอนะครับก็มา นำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมคนกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกท,ทุกท่านได้ฟังได้เป็นสิมคคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีเหรียญมหานิยมศักดิ์ส <c oughs> ิทธิ์มาไฝ่คุ้มครองทุกท่าน <c oughs> ให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัยให้สมมุ่งมาปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆวิกแอดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ